เรื่อง รวมกันก็อยู่ แตกกันก็พัง ณ ป่าใหญ่ใกล้กรุงพาราณสี มีนกกระจาบหลายพันตัวอาศัยอยู่ที่นั่น และมีนายพรานคนหนึ่ง เอาข่ายไปดักนกกระจาบพวกนี้ได้วันละหลายๆตัวเสมอ จนกระทั่งนกกระจาบลดลงไปมากตามลำดับ ฝ่ายนกกระจาบนายฝูง เมื่อเห็นพรรคพวกหดหายไปเรื่อยๆ เช่นนั้นก็พยายามสังเกตตลอด และครั้นทราบว่าถูกนายพรานเอาข่ายมาดัก จึงเรียกประชุมพรรคพวกทั้งหมด ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เมื่อพวกเราติดข่ายนายพราน ให้พร้อมกันเอาศีรษะลอดข่าย แล้วพากันออกแรงยกข่ายขึ้นไปครอบไว้ที่ต้นไม้ เสร็จแล้วบินหลบมาข้างล่างทุกครั้งไป พวกนกพากันทำตามคำสั่งของนายฝูงทุกประการ และทำให้นายพรานกลับไปมือเปล่าทุกวัน จนถูกเมียเล่นงานเอาอย่างหนัก แกนะแก ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนจึงไม่ได้นกมาหลายวันแล้ว นางตะคอกถามนายพรานเสียงดังลั่นบ้าน แกมัวไปจีบอีสาวอยู่ใช่ไหมฮะนายพรานตัวสั่น ยกมือไหว้เมียปลกปลก เปล่าจ้า ฉันเปล่า ฉันไม่ได้ไปจีบใครหรอก ฉันไปดักนกจริงๆ แล้วทำไมถึงไม่ได้นกมาสักตัวฮะ เมียตะคอกต่อไปอย่างไม่ยอมลดละ พลางเงื้อมือขึ้นหมายบ้องหูผัว บอกมาตรงๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ตบให้ตายโหงเลยก็นกมันฉลาดขึ้นนี่เธอ เธอไม่รู้อะไร นายพรานตอบ พลางยกมือขึ้น ปิดป้องหัวหูตาอย่างรัดกุม เพราะรู้แรงฤทธิ์ร้ายของมือเธอดี พอมันติดตะข่ายฉันทีไร มันก็พากันเอาหัวลอดข่ายออกแรงขึ้น บินยกเอาข่ายของฉัน ไปค้างไว้บนต้นไม้แล้วหนีไปทุกที ทำไมแกไม่คิดหาวิธีจับมันให้ได้ล่ะ มัวดักดานอยู่อย่างนี้เหรอ ฉันกำลังรออยู่ให้มันทะเลาะกัน แล้วจะจับมันหมดทั้งฝูง ไม่เชื่อ เธอคอยดูฝีมือฉันต่อไป แล้วเมื่อไหร่มันจะทะเลาะกันล่ะ ฉันไม่ต้องอดตายก่อนหรือ ใจเย็นๆเถอะนะแม่คุณ นกมันอยู่รวมกันหลายพันหลายร้อย ไม่ช้าไม่นานมันก็ต้องมั่วกันเข้าสักวันแหละ เอาละฉันจะคอยดู อย่าให้เกินสองวันนะ แล้วก็ต้องให้ได้นกมากๆ สมกับที่แกคุยไว้ด้วย ไม่งั้นฉันเอาแกตายแน่ เมียสำทับในที่สุด ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปดังที่นายพรานว่า อีกสองวันต่อมา นกกระจาบก็เกิดมีเรื่องขุ่นเคืองกันขึ้น เพราะอยู่รวมกันเป็นหมู่มากนั่นเอง โดยขณะที่คุ้ยเขี่ยหากินตามพื้นดิน นกกระจาบตัวหนึ่ง บินมาเหยียบที่หัวนกกระจาบอีกตัวหนึ่งไม่ทันสังเกต และเมื่อรู้ว่าตัวเองผิดก็ขอโทษแต่โดยดี แต่นกที่ถูกเหยียบหัวไป หายอมยกโทษให้ไม่ เพราะมันเป็นเดือดเป็นแค้น ส่งเสียงต่อว่าต่อขานเป็นการใหญ่ ฝ่ายนกที่ขอโทษ เมื่อโดนต่อว่า ก็รู้สึกชักโมโหเหมือนกัน จึงเกิดทะเลาะกันขึ้น และหนักเข้า ก็ยกขายกปีกผวาจิกตีกันเป็นพัลวัน ฝ่ายนายฝูงจะห้ามปรามสักเท่าใดก็ไม่เชื่อ มิหนำซ้ำ นกตัวอื่นยังแตกแยกเป็นสองฝ่าย เข้าข้างโน้นบ้าง ข้างนี้บ้าง รวมหัวกันมาร่วมรายการ ฝ่ายนายพรานเมื่อสังเกตเห็นกิริยาเช่นนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่าพวกนกแตกสามัคคีกันแล้ว พรุ่งนี้ล่ะข้าจะจับมันให้หมดเลย เขาบอกกับตัวเองอย่างดีใจ และรีบกลับบ้านไปจัดเตรียมข่ายใหญ่ ไว้คอยดักในวันรุ่งขึ้นทันที ส่วนนกกระจาบนายฝูง รู้ดีว่า เมื่อพรรคพวกแตกกันเช่นนี้อะไรจะเกิดขึ้น และเมื่อพยายามห้ามปรามไม่ให้ทะเลาะกันสักเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นผล ดังนั้น ตกเที่ยงคืนวันหนึ่ง จึงชวนญาติพี่น้องใกล้ชิดสนิท บินหนีไปเสียจากที่นั่น ปล่อยให้พรรคพวกที่ทะเลาะกันไว้ตามยถากรรม รุ่งเช้า นายพรานแบกข่ายมาดัก และเมื่อนกกระจาบลงมาหากินพร้อมกันแล้ว จึงกระตุกข่ายตลบขึ้นทันที พวกมันมัวทะเลาะกัน ไม่ช่วยกันยกข่ายขึ้นเหมือนที่เคย เลยถูกจับหักปีกใส่ตะกร้าจนสิ้น เป็นอันว่าวันนี้ นายพรานจับนกกระจาบได้มากเป็นประวัติการณ์ เขาขนไปบ้านให้เมียจัดปิ้งไปขายบ้าง เอาไว้กินบ้าง ทั้งอิ่มหนำสำราญ และได้เงินเต็มกระเป๋า ทำให้เมียดีอกดีใจ และรักใคร่เขายกใหญ่ คติจากเรื่องนี้ สามัคคีคือพลังที่จะให้กิจการงานทุกอย่างสำเร็จลงได้โดยราบรื่นและรวดเร็ว อีกทั้งยังช่วยขจัดปัดเป่าอันตรายทั้งมวล มิให้มาแพร่วพานได้ด้วย แต่ถ้าแตกสามัคคีแล้ว ทุกอย่างก็พังพินาศสิ้น ไม่เหลือหลอ แม้กระทั่งอิสรภาพของตัวเราก็สิ้นไปด้วย